เปิดชิวแป๊บนึงครับ ชิวเป็นฝ้านี่บรรลัยเลยครับ ยางร้อนๆเลยครับตอนนี้ กำคลัตช์ปล่อยไหลครับประหยัดน้ำมันแป๊บนึงครับ ไม่ไหววันนี้หมดค่าน้ำมันไปเยอะเลยครับเอาหมอกมาวันเดียวพอครับพรุ่งนี้ขับ M-Slaz ต่อ ครับสวัสดีครับ 2 ทุ่มอย่างว่าโอ้2 ทุ่มละ ลูกหลับแล้วมั้งวันนี้ ไปเจอลูก2 วันนี่เซ็งเลยครับ กลับมาหลับก่อนครับไม่รู้คิดอะไรหลับเร็วจัง ตะเบสนะครับ เฮ้ยแฟนคลับเอ้าขอเสียงแฟนคลับหน่อยครับ มาเร็ว มาแล้ว ฮัลโหล ชอบไหม นี่ครับฮัลโหลแฟนคลับ แฟนคลับนะครับผม แป๊บหนึ่ง ปิดชิวแค่พอแง้มๆพอครับ มองไม่เห็นทางครับ อากาศเชิญนี่ชิวเป็นฝ้านะครับผม คือต้องใช้ครีมกันฝ้าครับ แก้สิวแก้ฝ้าเอาพูดเล่นนะครับผม ขับผ่านเส้นนี้อยากจะยกครับแต่ขี้ฝุ่นมันเยอะครับ ลื่นไม่ใช่อะไรครับ มีแต่ขี้ฝุ่นครับเส้นเนี้ย นี่ครับ ขับมาแค่นี้ก็ฝุ่นเต็มล้อแล้วครับ ยกปุ๊บตูดก็ปัดอีกโอ้ ตอนนี้จะขับมาสักกลางถนนเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแวบๆ โอ้รถมาครับแมวครับพอ นี่ครับยกไปปุ๊บทะลุแท็กซี่ครับ ลอยสิครับทะลุได้ไงเรา ถ้ามาแล้วความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงชนแท็กซี่นี่อยากรู้ว่า ตายคู่ไหม <laughs> หรือว่าตายคนเดียวอะไรเงี้ยเอาขำๆนะครับ เฮ้ยตกใจหมดไอ้ดำ เฮ้ยแล้วหมาตัวอื่นจะไล่ไหมเนี่ย ไอตัวที่ไล่ไปไหนวะเงียบเลย โอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับผม เจอกันใหม่ครับผมทุกคนสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ